จับคูณไปเลยไหมจับคูณเลยไหม เนาะก็คูณไปเลย อย่าคิดเยอะ
อืม
<laughs> ข้างหน้าเป็น n กำลังสอง ลบ ข้างหลังจะเป็น เขาเรียกว่าเป็นอะไรนะ เป็นกำลังสองสมบูรณ์ใช่ป่ะ ก็เป็น
อืม
n กำลังสองบวก 2n บวก1ถูกไหมฮะ ส่วน หัว ส่วนก็จับคูณไปเลย ก็เป็น n กำลังสองบวก n นะครับ ลิมิต n เข้าสู่ infinity ของก้อนนี้นะครับ ทีนี้ข้างบนเราก็แจกลบเข้าไปเนาะ เราก็จะได้เป็น n กำลังสองลบ n กำลังสองลบ 2n ลบ1นะครับข้างล่างก็เป็น n กำลังสองบวก n เราจะพบว่า n กำลังสองหายไป แล้วเราก็พิจารณาพจน์ที่มีดีกรีสูงสุด คือตัวนี้กับตัวนี้ใช่ไหม เราจะพบว่าตัวส่วนมันมากกว่าตัวเศษเพราะนั้นอันนี้ตอบ 0 ถูกไหมฮะ คิดอย่างนี้ ทำไม20ง่ายอ่ะงั้น19ก็ไม่น่ายากขนาดเมื่อกี้ป่าวะ
เออ
<laughs> ใช่ป่ะ
ค่ะ
นะ20กินอย่างนี้ตอบ0ไปต่อแล้วนะ เอาไหมเอา
อืม
screenshot อันนี้ไหม
อ่ะ
โอเค เอาไป21ดูวุ่นวายดูวุ่นวาย ยกกำลัง5เลยเหรอพี่ ลิมิต n ลิมิตแจกเข้าไปในยกกำลังได้ไหม เหมือนจะได้ใช่ป่ะมีสมบัตินั้นไหม มีใช่ป่ะเพราะว่าเมื่อกี้ตอนที่ ดูในนั้นอะดูในไหน ขอแอบดูอีกที ลิมิตใช่ไหม มีอยู่ข้อหนึ่งที่ นี่ใช่ไหม นี่เอาลิมิตยัดเข้ามา แล้วค่อย square root ไปข้างนอกใช่ป่ะ ลิมิตยัดเข้าไปในสิ่งที่เป็นยกกำลังได้ใช่ป่ะแล้วเป็น root 25โอเค งั้นอันนี้ลิมิตก็ยัดเข้าไปได้นะเธอเราค่อยยกกำลัง5ข้างนอกถูกไหม ลิมิตยัดเข้าไปได้ เอาละมา n บวก 3n เหรอ ได้ ไม่มีปัญหามา n บวก 3 n กำลังเศษ1ส่วน2ถูกไหม แล้วก็ ขอเรียงลำดับนะก็คือ2 n บวก 2n กำลังเศษ1ส่วน2ทีนี้พี่ก็ยัดลิมิตเข้าไปก็คือลิมิต n เข้าสู่ infinity แล้วก็ค่อยบอกว่าทั้งหมดยกกำลัง5โอเคปะ นะทำได้ใช่ไหมทำอย่างนี้ได้ นะฮะ พอทำอย่างนี้เสร็จปุ๊บ เราก็ดูสัมประสิทธิ์ตัวที่ มีดีกรีสูงสุด คำตอบของลิมิตข้างในคือเศษ1ส่วน2นะครับ เศษ1ส่วน2ยกกำลัง5นั่นเองคำตอบก็คือเศษ1ส่วน32โอเค คิดอย่างนี้ จบ มันต้องง่ายง่ายประมาณนี้สิไอ้ข้อเมื่อกี้มัน เราน่าจะลืมหรือว่าข้ามอะไรไปถึงรู้สึกยาก <laughs> มันต้องง่ายประมาณนี้สิ โอเคไหม นะ ทีนี้ข้อ22ทำแบบเมื่อกี้เลยเอาลิมิตยัดเข้ามา ลิมิต n เข้าสู่ infinity ของอะไรฮะ ของ ขอเรียงดีกรี 8n กำลัง3ไม่ใช่กำลัง3โทษเขียนผิดกำลัง2บวก n ส่วน n กำลัง2ลบ5แล้วค่อยถอดรากที่3อย่างนี้ โอเคไหม นี่คือข้อ22นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ดูดีกรีสูงสุด คำตอบก็คือ8ใช่ไหม8ถอดรากที่3ก็ได้เลขสวยๆคือ2จบ ไม่ยาก นะ ไม่ยาก ได้ไหมได้ไหม
อืม
เฮ้ยทำไมมีหลายข้อจัง <laughs> 23
หมายความว่าข้อนั้นมาเออค่ะ
มองตอบได้ไหมเนี่ยขี้เกียจเขียนละไหนดูสิ square root เหรอ คิดยังไงอ่ะ ถ้ามันเป็นบวกลบมันแจก root ไม่ได้อยู่แล้วเนาะ อือฮึ เดี๋ยวลองเขียนดูก่อนนะ23ตัวบนเป็นลบ m บวก5ส่วนตัวล่าง ถ้าพี่พยายามทำดึงตัวร่วมออกดึง m จะกลายเป็น5 n ลบ6งี้ ถูกไหมอย่างเงี้ยได้ดึงตัวร่วมได้ หรือแม้กระทั่งว่าอยากจะแยกออกมาเป็น2รูทก็ยังได้ แต่มันจะช่วยอะไร มันเหมือนต้องมีวิธีคิดของข้อนี้ว่า รูทสามารถถอดออกมาได้เลยไหม ถ้ามันถอดได้เลยมันจะตอบลบ1ส่วน5ลบ1ส่วนรูท5ใช่ไหม ข้อ23อ่ะ แต่ถ้ามันตอบไม่ได้ก็ต้องคิดเลข อันนี้ที่เราคิดอย่างเงี้ยเพราะว่าเราไม่รู้สมบัตินั้นว่ามันถอดออกมาได้เลยไหม ต้องย้อนกลับไปดูสมบัติ
อืม
เนาะใช่ปะ ถ้าสมมุติว่าเราไม่รู้สมบัติพวกนั้นเนี่ยเรามาถึงตรงนี้แล้วเราทำอะไรต่อได้ เท่ากับ เหมือนต่อไม่ได้หรือถ้าเราไม่ทำอย่างนี้แต่ว่าเราเอาคอนจูเกตคูณ ลองดูนะ ก็คูณด้วย อย่างนี้ มันจะช่วยไหม คิดอันล่างก่อน หน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังก็จะได้เป็นหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองนะครับ มันก็จะกลายเป็น25 n กำลังสองลบ หลังกำลังสองก็คือ36ไม่ใช่หน้ากำลังสองจะเป็น n กำลังสี่ แล้วก็ถอดรากที่2ซึ่งไม่ได้ช่วยอะไรเลยถูกป่ะไม่ได้ช่วยอะไรเลย เนาะ ไม่ได้ช่วยอะไรเลย เพราะนั้น คิดอยู่บนสมมติฐานว่ามันมีสมบัตินั้นแล้วกัน ถ้ามันมีสมบัตินั้นพี่จะคิดข้อนี้ได้ง่ายๆเลยว่า ลบ n บวก5ส่วน root 5 n กำลังสองลบ 6n เราก็จะบอกว่ามันคือลบ n บวก5ส่วน root 5 n แล้วก็ข้างหลังอะไรก็ไม่รู้ไม่สนใจ แล้วเราก็จะวงว่าไอ้นี่กับไอ้นี่เพราะนั้นคำตอบก็คือลบ1ส่วน root 5นะครับ โอเคไหม แต่ สิ่งนี้ยังไม่ได้รับการพิสูจน์ <laughs> ไปเรียนมาก่อน ซึ่งสมบัติเนี้ยไม่รู้อยู่ตรงไหน คือพี่คิดว่ามันมีสมบัติเนี้ยแต่พี่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน
อือฮึ
นะกลับไปดูในตำราของโรงเรียนเธอตอนที่เขาสอนแล้วเดาว่าอันนี้คือเขาคงให้เราทำโจทย์ก่อนอะทำล่วงหน้า
อืม
แล้วมันคงมีสมบัติประเภทเนี้ยนะครับ แล้วชีวิตก็จะดี ไม่งั้นถ้ามันไม่มีสมบัติอย่างเงี้ยข้อนี้ก็จะคิดยากมากเลย ซึ่งก็ย้อนกลับไปข้อ21ก่อนหน้านั้นอะที่โหเราไล่ไปเยอะเลยจริงๆถ้ามันใช้สมบัติลักษณะอย่างเงี้ยมันก็น่าจะออกเลย นะ
อือฮึ
24ทำไงฮะ24อ่ะตอบ infinity นี่ <laughs> เพราะมันส่วนหนึ่งอ่ะ ใช่ป่ะ คือไม่รู้แหละข้างบนจะคิดยังไงมามันจะต้องได้เป็น n ยกกำลัง1ส่วน2สักอย่างใช่ป่ะ ข้างล่างคือ n ยกกำลัง0นะก็คือ1อ่ะ ตอบ infinity ถูกไหมถูกไหม
อืม
เนี่ยลิมิตอ่ะ ของก้อนเนี่ย ตอบ infinity นะครับ นะ25 25ดีกรีสูงสุดคือ นี่มันหลอกเรานะเนี่ยเธอเห็นป่ะ หรือมันไม่หลอก จริงๆการเขียนอย่างนี้หมายความว่าไง โอ้เพราะนั้นจะทำบทนี้ได้นี่ต้องกลับไปทวนเลขยกกำลังใหม่เลยเนาะ7กำลัง n ลบ1ลบด้วย5กำลัง n บวก1ส่วนด้วย2กำลัง n บวกด้วย3กำลัง n ลบ2สิ่งนี้มันจะมีค่าเท่ากับ7กำลัง1คูณด้วย7กำลัง n ทันไหมฮะอันแรก
อืม
เพราะว่าเลขฐานเหมือนกันเลขชี้กำลังบวกกันได้
อืมก็เลยแยก
ใช่ แต่ว่ามันลบใช่ป่ะนี่ต้องเป็น7กำลังลบ1อ่ะเขียนไม่ครบโอเคถูกแล้วโอเค ทำนองเดียวกันตัวข้างหลัง มันก็คือ5กำลัง n บวก1ก็คือคูณด้วย5กำลัง1นั่นแหละ ส่วนด้วย2กำลัง n บวกด้วย3กำลังลบ2คูณด้วย3กำลัง n นะครับ อย่างนี้นะ หรือพูดง่ายๆก็คือ7กำลัง n ส่วน7ลบด้วย5แล้วก็5กำลัง n 5คูณอ่ะ ส่วนด้วย2กำลัง n บวกด้วย3กำลัง n ส่วน4ไม่ใช่4 339ส่วน9อย่างนี้ แล้วไงต่อ
อืม
ถูกไหมถูกไหม ทั้งหมดกำลัง n หมดเลย
ก็หนึ่งกำลัง n ทั้งหมด
ใช่ใช่ใช่ แต่ไอเนี่ยถ้าเทียบกับก่อนหน้านี้มันไม่เหมือนกันเลยนะเดี๋ยวดูก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้เป็นพหุนามเห็นเปล่า คือตัวแปรอยู่ข้างล่างแล้วเลขชี้กำลังอยู่ข้างบนใช่ป่ะซึ่งเลขชี้กำลังเป็นตัวเลข แต่ข้อนี้ สภาพนี้ไม่ได้เรียกพหุนามสภาพนี้เรียกว่าอะไร exponential ใช่ป่ะ คือตัวเลขอยู่ข้างล่างเลขตัวชี้กำลังดันเป็นตัวแปร ไอ้นี่เป็น exponential นะ ใช่ไหมเพราะนั้นจะใช้วิธีพิจารณาแบบก่อนหน้านี้ไม่น่าได้นะ ถูกปะ เป็น exponential เพราะนั้นข้อนี้คิด ได้ถึงตรงนี้แล้วแหละแล้วก็ไปต่อไม่ได้ละ เดี๋ยวต้องไปหาวิธีมาว่า exponential เนี่ยคิดยังไง ลิมิตของมันเนี่ยคิดยังไง นะฮะลิมิตของ exponential ซึ่งทำนองเดียวกัน ข้อ 26 ก็เป็น exponential เหมือนกัน เหมือนว่า มันต้องแจกลิมิตเข้าไปข้างในซ้อนเข้าไปอีกทีหนึ่ง น่าจะต้องเป็นอย่างนั้น n เข้าสู่ infinity อ่าฮะ โอเค n เข้าสู่ infinity นี่เป็น infinity infinity เนี่ย25เนี่ยคิดไม่ได้แต่ข้อ26อ่ะพี่จะคิดได้ นะข้อ25ติดไว้ตรงนี้นะ กลับไปพิจารณาก็คือต้องไปเรียนเพิ่มแหละว่ามันคิดยังไง e limit ของ exponential มีสมบัติแน่ๆ1ตัว แต่ข้อ26เนี่ยคิดได้ ข้อ26คิดอย่างนี้ ใส่ลิมิตใช่ป่ะ พัวอย่างนี้ เมื่อ n เข้าสู่ infinity ปุ๊บเนี่ย พี่ไม่มอง2เลยพี่มองก้อนบนอย่างเดียว พี่มองก้อนบนอย่างเดียว นะฮะ พี่ก็บอกได้ว่าเฮ้ยมันคือ n ส่วนด้วย n บวก1นี่ไง เลขชี้กำลังสูงสุดคือสภาพนี้ ถูกไหม เลขชี้กำลังสูงสุดคือสภาพนี้เพราะนั้นลิมิตตัวเนี้ยมันมีค่าเท่ากัน1ครับ n เข้าสู่ตี้ของตัวบนอ่ะมีค่าเท่ากัน1นะ พอตัวบนมันมีค่าเท่ากัน1ปุ๊บเนี่ย พี่ก็ตอบได้เลยว่าข้อนี้ตอบ2กำลัง1ครับ คือ2ประมาณนี้ เพราะนั้นจากข้อ26เนี่ย มันอาจจะเอาวิธีคล้ายๆอย่างเงี้ยไปคิดกับข้อ25ก็ได้ ก็เป็นไปได้ ทำไมรู้สึกว่าสีดำ เส้นผิดปกติเนาะ ใช่ไหม
อืม มันตลอด
มันเลือนลางใช่ไหม โช เดี๋ยวนะ